ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะเข้าสู่งานนะครับ PANANCHITACelebratewithAmbassador 2022 ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ แม่ทัพของเรานะฮะคุณหน่อยปนัญชิตา
สวัสดีนะคะ ครอบครัวปนัญชิตาทุกท่านนะคะ วันนี้เราก็ประสบความสำเร็จกันอีกก้าวหนึ่งแล้ว แล้วก็เป็นก้าวที่ยิ่งใหญ่มากๆเลย ที่ได้คุณอั้มพัชราภาแล้วก็พี่เอศุภชัย มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวปนัญชิตา พี่เอพูดว่ายังไงรู้ไหมคะ ตอนถ่ายภาพกันพี่เอบอกว่ามีพี่เอเข้ามาอยู่ในครอบครัวแล้วนะลูกพันล้านมันน้อยไป เรามาช่วยทำให้หมื่นล้านไปด้วยกันค่ะ ยินดีกับทุกท่านที่เดินมากับเราจนถึงวันนี้วันที่พวกเราประสบความสำเร็จไปด้วยกัน และสัญญาว่าจะประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปไม่ใช่แค่นี้ค่ะ เพราะปนัญชิตาเกิดมาเพื่อจะสร้างรายได้ให้กับพวกเราทุกคนค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปพบกับพรีเซนเตอร์ของเราทั้งสองท่านนะฮะซุปตาเบอร์หนึ่งของประเทศและผู้จัดการอันดับหนึ่งของประเทศนะฮะคุณอั้มพัชราภาและคุณเอศุภชัย
อุ๊ยน้ำตาจะไหลอะปลื้มอะน้องหน่อย
อ่ะ โธ่
ไม่ได้งานรับรางวัลอะไรจ้ะ
อ๋อจริงเหรอโอเคโอเคไม่ร้องไห้ก็ได้
วันนี้เรามีความสุขค่ะวันนี้เรามีความสุข
มันตื้นตันน้องอ้ำอะดูสิพี่เอไม่เคยได้มายืนอยู่บนเวทีแบบนี้แล้วแบบว่า
โอ
คือพี่เอดีใจมากต้องบอกเลยว่าวันนี้ว่าพี่เอดีใจเพราะว่า
้
ใช่ไหม
เขาได้เป็นพรีเซนเตอร์แล้วเขาเบียดอั้มพัชราภาแล้วเขาเป็น
นี่ เป็นครั้งแรกไหมคะ
นางแบบน้องใหม่
โอ้ยแต่ละ
คือนางบอกว่านางอ่ะตื่นเต้นนางดีใจว่ามีคนเห็นคุณค่าของนาง คุณหน่อยจ้างเขาเป็นพรีเซนเตอร์เขาดีใจมาก
อ๋อ
ขอบคุณนะน้อง
นาง
ขอบคุณมากพี่เอสัญญากับทุกคนเลยนะคะว่าพี่เอจะทำให้ทุกคนไม่ผิดหวังที่ให้
ว่า
ใช่
ค่ะที่ให้พี่เอมา5 บาทเดี๋ยวพี่จะคืนไป50,000 ล้าน พี่จะไม่
เข้าเรื่องว่าเราก็ต้องทานก่อน
นี่อะไร อ่ะ จ้ะ
ใช
ค่ะ
ทาน่ก่อนพอทานเสร็จแล้วก็
เป็นยังไง
เล่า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 สิเล่าเลย
เล่าสิ เป็นไงบ้าง
วันแรกที่อ้ำทดลองอ้ำคือรู้สึกว่าเฮ้ยมันหอม
อ่า
รสชาติทำไมดี
อืม
คือจริงๆแล้วอ้ำมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายเพราะไม่ทานผัก
เหมือนกัน
ถ้าทุกคนตามอ้ำจะรู้ว่าอ้ำไม่ทานผักเลย
โอ้
ก็มีปัญหาหนักอะเรื่องนี้ใช่ไหมคะพอทานนี้ไปรู้สึกถ่ายคล่องแล้วก็รู้สึกตัวเบาแล้วรู้สึกว่าทำไมเราถึงแบบมันรู้สึกสบายตัวเนาะอ่ะ
นี่คือเหตุผลที่ตัดสินใจรับไหมคะเพราะว่ามีประสิทธิภาพจริง
ใช่
ใช่ไหมอ่ะ
ใช่เพราะอ้ำรู้สึกว่า สบายตัวอ้ำก็รู้สึกอ้ำชอบ
เท่านั้นเลย
แค่นั้น
เนอะ
ชอบแล้วอ้ำก็รู้สึกว่าตัวเบาอะ
ใช่
สบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไปไหนแล้วก็โล่งนะ
เนอะดูพี่เอสิตอนนี้เหลือ7 ขีด
เราต้องแนะนำเขามากๆเลยนะคะ
โอ้
คือเขาอยากผอมมากอ่ะเขาบอกว่าเขาต้องผอมให้ได้มากมากเกือบเท่าอ้ำอ่ะ
คือมันช่วยเรื่องระบบขับถ่ายอ่ะน้องอ้ำแล้วเวลาเรากินแล้วเราถ่ายคล่องแล้วก็
ใช่
อืม
ปกติเมื่อก่อนพี่เอน้องอ้นจะเห็นพี่เอก็ออกกำลังกายตีแบดอะไรบ้างแต่มันไม่ลดพุงอะค่ะทำเท่าไหร่ก็ไม่ลดอย่างเนี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
จริง
เวลาได้มาลองทานเข้าไปอะพุงเพิงอะไรอย่างเนี้ยค่ะหายหมดเลยอย่างเนี้ยค่ะ
แบนราบเนอะ
พี่หน่อยละคะพี่หน่อยละคะรู้สึกยังไงบ้าง
พี่หน่อยอ่ะพี่หน่อย
ไม่คิดว่าพี่อ้ำกับพี่เอจะเมตตาแบรนด์ปนันชิตาขนาดนี้มันตื้นตันแบบบอกไม่ถูกอะค่ะหนูมีความรู้สึกว่ามีผู้ใหญ่เมตตาพวกเราทั้งแบรนด์อย่างเงี้ยค่ะ
ปรบมือหน่อยสิคะความปลื้มนี้
เอพี่เอกับคุณอ้ำกล่าวอะไรถึง
ตัวแทนทุกท่าน
ตัวแทน PANANCHITA กันหน่อย
ตัวแทนจำหน่ายของเรา
ตอนนี้มาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว
จ้ะ
ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ยอมรับอ้ำมาเป็นครอบครัวด้วยนะคะเราสองคนก็ จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุดในเรื่องนี้ค่ะ
ในฐานะที่ตัดสินใจมาเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วมีอะไรให้พี่คนนี้รับใช้ได้ช่วยเหลือได้บอกทุกอย่างเลยนะคะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะใครมีปัญหาอะไรให้ช่วยได้ก็บอกมาเลยนะคะ
ก็ถือว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
ขอบคุณพี่เอ
นะคะ
แล้วอย่างนี้
นะคะขอบคุณพี่
น้องหน่อยด้วยนะคะ
พี่อา
นี
ขอบคุณน้องหน่อยมากนะคะขอบคุณพี่หน่อยขอบคุณ
่
ค่ะ
ซึ่ง
ก็ พวกเราชาวปนันชิตาก็สัญญาว่าจะไม่ทำให้ พี่อ้ำพี่เอเสียภาพลักษณ์ใดๆไม่ว่าจะเรื่องผลิตภัณฑ์แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายของแบรนด์เราจะ เป็นเด็กที่น่ารักนะคะที่แบบมีผู้ใหญ่น่ารักน่ารักเข้ามาอยู่กับเราแล้วขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณนะคะดีใจมาก่ที่พี่เอกับพี่อ้ำเข้ามาเพราะว่าแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ที่ชิลปิ้วมาก
นี
เราก็ขอฝากนะคะ
ครับค่ะ
เราสองคนนะคะก็คือฝากตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะคะ
ค่ะน้องอ้ำ
ที่ เราได้รับพรีเซนเตอร์ตัวนี้เราทานเองด้วยทดลองทานก่อนที่เราจะ
ใช่เพอร์พีช ค่ะ เป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ค่ะก็ฝากด้วยนะคะ เราเป็นครอบครัวPANANCHITAแล้ว
ขอบคุณทุกคนด้วยนะ ถ้าไม่มีพวกเธอก็ไม่มีเราในวันนี้ ขอบคุณที่ผ่านเรื่องราวทั้งร้ายและดีมาด้วยกัน แล้วก็ไม่เคยทิ้งเราไปไหน ขอบคุณนะคะ